บูรณ์เดี๋ยวฝนก็ตกค่ะทุกที่เลยนะคะค่อยๆไปค่ะลมก็ค่อยๆพัดไปนะคะเดี๋ยวก็ตกค่ะ <laughs> พี่ออนมาเลยนะคะจองไว้เรียบร้อยแล้วค่ะไข่สองใบ <laughs> อร่อยอร่อยค่ะพี่วาลิกาท่านมีบัวลอยไข่หวานนะคะทุกท่านอร่อยมากถ้าเจออ่านไม่ทันขอโทษบุญ ขอบคุณนะคะกำลังใจอันน่ารักของพี่ๆค่ะรับกำลังใจอันน่ารักเลยนะคะจับมือกันขอให้เจริญเจริญนะคะพี่ยุขอให้ขายดีค่ะทุกวันเลยนะคะร่ำรวยค่ะพี่ยุเฮฟวี่นะคะขอบคุณนะคะพี่ๆนิตยา <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ๆขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะหลายๆท่านนะคะเข้ามาท่านสวัสดีค่ะ <laughs> พี่สุนันท์ก็ส่งนะคะอะไรนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ <laughs> พี่ชาชาสวัสดีค่ะพี่วาลิกาขนมไทยพี่ประชาชื่นให้กำลังใจนะคะขอพี่จักริดครับเพื่อนลุงหนวดคนเดิมคนหล่อใหญ่กินแซบทักทายให้กำลังใจครับขอบคุณมาเลยนะคะเพื่อนลุงหนวดคุณพี่ยินดีกับความสำเร็จค่ะพี่ยูเฮฟวี่ก็คุณแฉลกสวัสดีคุณแฉลกนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ใช่ทางนะคะของเจ้าของห้องบรรเจิดอ่อนสุวรรณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่นครน่ารักมากเลยค่ะค่ะพี่สมบูรณ์ก็อวยพรให้ตัวเองเหมือนกันค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่สมบูรณ์แม่ออดคนสวยนะคนน่ารักใจพี่คนรักสวนก็สวัสดีพี่ออนอุมาครับปนางแฟนเพจก็สวัสดีค่ะพี่สมบูรณ์พี่สมบูรณ์นี่คือแม่ออดใช่ไหมคะพี่คนรักสวนก็สวัสดีพี่ออนอุมาครับปนางแฟนเพจก็สวัสดีค่ะพี่สมบูรณ์พี่สมบูรณ์นี่คือแม่ออดใช่ไหมคะละมุนพี่ละมุนก็นครมันอุตสาสวัสดีจ้า พี่ละมุนก็สวัสดีพี่นครนะคะคนสวยทักทัก อีกนิดนึงนะคะเผื่อเวลาไว้ก่อนค่ะพี่พี่ เร็วนะคะเวลาหมุนเร็วจังเลยค่ะ <laughs> ก็ทักทายกันได้เลยนะคะเข้ามาทุกคนในนี้สวยหล่อใจดีทุกคนเลยค่ะ <laughs> พี่บุญมาหลายบุญก็สวัสดีค่ะเวลาเข้าห้องพี่แฉลกนะพี่แฉลกพูดนะจ๊ะนะจ๊ะน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ยุก็สวัสดีพี่แฉลกค่ะพี่ <laughs> พี่นครก็สวัสดีค่ะคุณอุดมขอบคุณมากเลยนะคะพี่นครหมัดอุตสาค่ะ ก็อีกนิดเดียวนะคะผมกับพี่ละมุนเนี่ยแหละค่ะคนหล่อก็ทักทายคนสวยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะทุกท่านใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะพี่ๆในนี้ก็สวยหล่อใจดีทุกคนเลยนะคะทักทายกันได้เลยนะคะ เลี้ยงวัวอยู่ พี่สมบูรณ์แม่ออดนะคะก็บอกว่าไม่ตกเลยค่ะร้อนมากบ้านเจอก็ส่วนใหญ่ก็ตกมืดๆนะคะพี่สมบูรณ์พี่อุดม กำลังใจถ้าเจอพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะคะเมตา Facebook เอ ไอ ค่ะขอบคุณนะคะพี่ๆขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะแม่ยุพินพุ่มพวงน้องวิษณุการสวัสดีค่ะพี่ออนอุมาขอบคุณนะคะน้องวิษณุการคนรอมือกันของแขนกันไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน <laughs> ไปไหนคะ <laughs> พี่ชาชาก็ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่นิตยาจะก็อยู่สมุทรปราการค่ะพี่นิตยาก็สวัสดีคุณบรรเจิดค่ะขอบคุณ <laughs> ยิ่งมีน้ำพริกนะคะน้ำพริกกะปิค่ะตำเอาไว้นะคะ อาหารบ้านๆของเราค่ะตำใส่กระปุกคุณเพื่อนลุงหนวดครับพี่บุญมาก็สวัสดีคุณเพื่อนลุงหนวดครับพี่นิตยาเลืองกันสวัสดีทักทายคนเดิมคนหล่อสวัสดีเลิฟๆตอนเช้าน้องสาวคนสวย <laughs> ขอบคุณค่ะคุณลุงหนวด <laughs> เนี่ยแหละค่ะคนสวยทักทายกันนะคะพี่คำปุ่นก็สวัสดีพี่ออนอุมาค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่คำปูนพี่แฉลฟ้าครับขอบคุณมากเลยนะคะพี่โกศลปนางแฟนเพจปนางแฟนเพจพี่คนรักสวนสวัสดีมีความสุขค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่บุญมา ไงคะพี่บุญมารับชมจากที่ไหนคะฝนตกไหมคะแต่ละที่ก็แต่เข้ามาก็ทักทายนะคะจะก็ ให้เกียรติกับพี่ๆนะคะที่เพิ่งเข้ามาค่ะก็ทักทายพี่ๆในนี้ก่อนนะคะ ค่ะพี่สมบูรณ์พลชัยแม่ออดก็ทักทายสวัสดีป้านางแฟนเพจค่ะพี่โกศลสวัสดีใครดีสวยหล่อหมดเลยค่ะทุกท่านน่ารักทุกคนเลยนะคะถ้าเจอไปถึงบ้านพี่ช้าก็ขอโทษด้วยนะคะ ไปเติมเต็มพลังบวกไปหาสิ่งใหม่ๆไปหาความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนี่แหละค่ะทุกท่านพี่นครส่งกำลังยินดีกับความสำเร็จค่ะพี่ยูเฮฟวี่ก็คุณแฉลกสวัสดีคุณแฉลกนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ใช่สวัสดีทักทายคุณวิษณุการคนหล่อครับปานางก็สวัสดีค่ะสวัสดีมีความสุขกับพี่วาลิกาขนมไทยค่ะทายพี่ติดเลี้ยงหลานไม่เป็นไรค่ะพี่คำปูนขอบคุณนะคะพี่คำปูนน่ารักมากเลยค่ะพี่สาวสุดสวยที่น่ารักนะคะ พี่สุนันท์ก็สวัสดีค่ะคุณคำนับ <laughs> พี่นครหมันอุตสาสวัสดีค่ะคุณยายกินแซบพี่นครหมันอุตสาก็เพื่อนลุงนวดนะคะพี่พี่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้สิ่งใดก็ทำที่ทำก็สำเร็จนะคะใครทำงานก็ขอให้ผ่านฉลุโยนเป็นไงบ้างคะพี่บิ๊กโยนฝนตกไปเอ่ย ช่วงนี้อยู่ช่วงฤดูฝนนะคะใครเข้ามาจะก็ถามค่ะฝนตกไหม <laughs> ดีสวัสดีครับผมคุณสิงห์รถบรรทุกก็สวัสดีพี่อนุสิทธิ์ครับขอบคุณมากเลยนะคะพี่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 ทักทายกันหมดแล้วนะคะจะก็จะลงครับขอบคุณมากเลยนะคะพี่นครพี่นครก็สวัสดีพี่อุดมครับขอบคุณมากเลยนะคะพี่นครหมัดอุตสาค่ะอย่าดูเวลาก่อนเนาะ <laughs> สวนฝนตกอีกหรือเปล่าคะพี่คนรักสวน คุณยายกินแซบหลานกินซาติ๊กพอสิตาสวัสดีนะคะพี่เจริญเจริญขายดีกันทุกท่านเลยค่ะ <laughs> การไลฟ์สดเขาว่าให้แบบว่าการยายกินแซบก็จักกรีดพี่จักกรีดกิจมีเกียรติดีสวัสดีนะคะนะคะ พี่จักกรีดก็คุณบุญมาหลายบุญสวัสดีครับพี่สิงห์รถบรรทุก กับพี่แก้วมณีนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ๆขอบคุณทุกกำลังโบททุกกำลังใจเลยค่ะเรื่องกันครับน้องวิลาพรก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะน้องวิลาพรชัยสิงห์ ก่อนนะคะพี่อนุมาบอกว่าป้ามาเที่ยวทางพิษณุโลกยังไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะน้องเจิดพี่อนุมามาเที่ยวพิษณุโลกเหรอคะยนต์ครับพี่บิ๊กยนต์แฟนเพจซ่อมรถยนต์สวัสดีครับคุณบุญมาหลายบุญ พี่บิ๊กยนต์ก็สวัสดีพี่บุญมาได้คุยสนุกสนานค่ะแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกัน ก็พี่ๆเพื่อนๆมีอะไรชี้แนะแนวทางได้เลยนะคะนะคะงานที่ทำก็ขอให้ผ่านฉลุยนะคะใครที่ทำคลิปก็ขอให้ยอดเหรียญวิ่งเยอะๆเลยนะคะมีน้องโคเข้าทุกคลิปเลยค่ะ สำเร็จสมหวังทุกอย่างเลยนะคะทุกท่านนะคะทุกท่าน สำเร็จแล้วเราก็ต้องก้าวไปค่ะก้าวไปอีกนะคะไปขยายองค์กรของเราให้กว้างไกลกว่าเดิมค่ะ ทุกอย่างเราก็ต้องมุ่งมั่นนะคะโอ้สวัสดีค่ะพี่ยูเฮฟวี่นะคะพี่สมบูรณ์รอเหมือนกันอ๋อพี่สมบูรณ์รอยังรออยู่เหรอคะเจิดนึกว่าผ่านไปแล้วค่ะเจิดก็เหลืออย่างเดียวค่ะคุณเตี้ยตื่นโตสวัสดีค่ะคุณเตี้ยก็เขี่ยมาเจอค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะคุณเตี้ยขอบคุณขอบคุณนะคะป้าทิพย์น่ารักมากเลยค่ะ พี่อุดมอัครชาติสวัสดีน้องเมตตาค่ะพี่อุดมก็สวัสดีน้องเมตตาค่ะข้าวไข่เจียวอร่อยอร่อย <laughs> จะเป็นคนทานง่ายค่ะพี่พี่ทานข้าวกับน้ำพริกค่ะ <laughs> พี่นครมามาสวยแท้ครับ <laughs> พี่นครนี่น่ารักนะคะพี่อนุมาฝนตกไหมคะพี่อนุมาพี่อนุมาอยู่กับธรรมชาติดีนะคะก็เข้าไปนะคะเดินเข้านะคะเข้าสวนยางนะคะพันแฉลกสัตปานนท์ค่ะขอบคุณนะคะพี่คำปูนพี่ยูเฮฟวี่ขอบคุณคำอวยพรค่ะขอบคุณนะคะพี่ยูเฮฟ ก็ได้เจอพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านเลยนะคะได้มิตรภาพที่แสนดี ถึงเราไม่ได้เจอกันตัวต่อติตา พี่โกศลสวัสดีพี่สำเภาขจีฟ้าสวัสดีครับ พี่โกศลก็สวัสดีพี่สำเภาขจี <laughs> พูดแล้วก็นึกภาพออกเลยนะคะ ทุกท่าน ทุกอย่างอร่อยหมดเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ก็หิวเนี่ยแหละค่ะ ถึงอร่อยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่สมบูรณ์ พี่สมบูรณ์แม่ออดหรือเปล่าคะ พี่คนรักสวนก็สวัสดีพี่ติ๊กค่ะ พี่โกศลขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่จักริดมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ต้นพี่ชายสุดหล่อนะคะ หล่อทุกวันเลยค่ะ <laughs> แข่งกันเนี่ยแหละค่ะ เดินไปด้วยกันนะคะ ถึงจุดหมายแล้วก็ไปอีกนะคะ ไปขยายองค์กรของเราให้กว้างไกลกว่าเดิมค่ะ ทุกท่าน ไปหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อนใหม่ ๆนะคะ ได้รับความเกก็ทักทายค่ะ กับพี่โกศลนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะป้านาง ทักทายกันได้เลยค่ะ ทุกคนสวยหล่อค่ะพี่สมบูรณ์ ก็อวยพรให้ตัวเองเหมือนกันค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่สมบูรณ์ แม่ออด คนสวยนะคนน่ารักใจข้าวไข่เจียว อร่อยอร่อย <laughs>